งานศพของท่านพระครูสมชายกิติสาโร ที่วัดศรีสะอาด ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะคะ ท่านป่วยด้วยโรคเบาหวาน แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ สิริอายุของท่านก็คือ 55 พรรษาค่ะ คุณครูพัดศรีก็มาทุกวันนะคะ มาสวดตอนเย็น วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ มาจังหันกับแม่ออกวัดศรีสะอาดค่ะ งานจัดขึ้น 14 วันนะคะ ถึงจะฌาปนกิจศพค่ะ ถ่ายหมุนเลย มาดูแม่ออกวัดศรีสะอาดทำดอกไม้จันทน์ด้วยใบเตยกันเลยค่ะ อันนี้เฮ็ดหยังกันคะ
อัน
ดอกไม้ใส่แจกัน
ดอกไม้ใส่แจกันจ้า กุหลาบใบเตยจ้า
อันนี้ทำเสร็จแล้ว เอาคุณยายโชว์ซิ โชว์หน่อยค่ะ
โชว์ซิ โชว์ซิ
ค่ะ อันนี้ลักษณะดอกกุหลาบนะคะ
ดอกกุหลาบค่ะ
ค่ะ ทำ
ศพค่ะ
สวยนะคะ ค่ะ ยายหันหน้ามาหาหนู อ่ะ คุณยายอธิบายซิ อันนี้คืออะไร
เอาไว้อันแทนธูปค่ะ มันจะได้ไม่ขิว
ดอกไม้จันทน์
อ๋อ ที่ทำด้วยใบเตยนะคะ
ด้วยใบเตย วางหน้าศพจ้า
อ๋อ ค่ะ คุณยายทำอันนั้นนะคะ ท่านผู้ชม ดอกไม้จันทน์ที่ทำด้วยใบเตยค่ะ
จักหน่อยละ 2 วัน 2 วันมาหาสัมภาษณ์นะ
<laughs>
เอาลงมาพี่ก่อน ว่าโอ้
มืองานเด้ค่ะมืองานก็เฮ็ดแบบนี้บ่
เออยักลง
ใส่สดๆแบบนี้บ่
หมุนไปเออหมุนมาอีก เออหมุนไป
แสดงว่าเฮ็ดทุกมื้อโอ้แสดงมันบ่ได้เหี่ยวไปบ่คะนี่
ก็มันเหี่ยวเขาก็
ทำวันต่อวันจ้ะ
อ๋อวันต่อวัน
เห็นข้างล่างเหี่ยวหมดนะคะ
อืม
ก็เป็นดอกเป็นดอก
เวลามันสิบ่เบิดนะ
แช่ไว้ก่อนก็ได้
ยังต้องดีจะบ่ต้อง
นะคะใบเตยนะคะ ใบเตยในหมู่บ้านเยอะแยะเลยนะคะ
บ่ได้อึดใบเตยค่ะ
ไม่ได้อึดเนาะคุณยายเนาะ
เอาใส่น้ำเพิ่นเย็นดอนก็บ่
ใบน้อยนะ
หักมาแล้วก็ปาไว้แล้วก็หักไป มันหักมาปาไว้ก็หักไปอ้อมไปอ้อมไป ไปเรื่อยๆมันก็เป็นเขาก็จะเป็นมาพ่อ ไอ้พวกก็จะเป็นตายไปมาบังเอิญมันก่อนคุณบอก
ก็สิเป็นโลดเนาะอันนี้
ก่อน
เราใส่ได้
ได้ดอกได้ดอกได้ดอก
สร้างมา
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นเลย ไม่ได้ก็ได้ก็ล้มเพิ่งตอนแรกเนาะ ม้วนม้วน
ม้วนเข้าไปอีก
เออม้วนนี่
ม้วนอีก ม้วนไปเรื่อยๆเรื่อย
มันอยาก
มันอยากกับนิ้วซี่อันนี้
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันหักมานี่ป้าไว้เลยได้บอก
ๆหักมุมในซี่ยัดเข้าไปในซี่ยัดเข้าไป
โอ้
มาแล้วแม่นะ
เป็น
ไปทางหัวแม่
เรียนโดดเห็นเป็นภาษาเป็นเล่
ได้ว่าบ่เป็นเด้อ
ไม่ได้ว่าจะเสือ
เป็น
ยังไม่ได้ว่าจะเสือ
โอ้ยยายโตยายโตบ่เป็นบ้า บ่ยอมข่อยเลยเด้
นี่ถ้าหนาเก็บ
ไปดับ
แต่ย้อนฝนตกกับฝนตก
เนาะ
เมื่อวานนี่
เอาใส่นิดเดียวมันมี
เมื่อวานเนี่ยพอพูดถาม
ข้าวสนิด
ตามกิน
ตัวยามีถังเจ้ามีเห็ดลิ้นจือ
พลัม
ไอ้ เป็นบางคนแล้วแพทย์บางคนให้กินไข่บางคนไม่กินไข่
ลุงไม้ก็น่าใส่อองตองแท้
โอ้น่าชิมน้ำ
หน้าอิ่มบุญอิ่มทานนะคะเนาะ
นั่นแหละน่าอิ่มบุญอิ่ม
เออยายเรียนก็สวย
หน้าสดใส
หน้าอิ่มบุญอิ่มทานค่ะ
โอ้ยยายแก่แล้ว
แก่แบบมีคุณภาพ แก่สุขภาพดี
ไม่ได้แก่ล่าล่าบ่
เออ ไม่ได้แก่ละล้าได้
มีประโยชน์อยู่
สาธุสาธุ เสสัง มังคลา
เมื่อพระ ฉันจังหันเสร็จแล้วก็จะเป็น ถอน กับข้าวออกมานะคะ แล้วก็จะมีการสวด
มังคลัง ยาจามะ
กินข้าวซุ่มกันนะคะ
เอามาเลยลูกเอามานะ
แล้วก็กินข้าวซุ่มกัน อันนี้เป็นคุณยายคูณกับคุณยายเหรียญนะคะ ใส่บาตรค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ